สแปม Facebook หรือรายงานโปรไฟล์ง่ายๆ ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเกี่ยวกับการสแปม Facebook ในกรณีที่มีคนแอบอ้างเป็นเรานะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนในเฟซของเราก็ตาม จากนั้นนะคะ ถ้าหากเราพร้อมแล้วเนี่ย ก็ให้เราเข้ามาที่ Facebook พร้อมๆกันค่ะ พอเราเข้ามาที่ Facebook แล้วให้เรากดค้นหาเฟซคนนั้นๆที่เราต้องการจะสแปมนะคะ ของน้ำก็จะเป็นเฟซนี้นะ โอเค พอเราได้เฟซเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดไปที่จุดวงกลมสามจุดค่ะ และให้เรากดไปที่รายงานโปรไฟล์ จากนั้นก็ให้เราเลือกหัวข้อคำว่าการแอบอ้างว่าเป็นบุคคลอื่น และให้เราเลือกนะคะว่าเฟซเฟซนี้เนี่ยแอบอ้างเป็นบุคคลใดเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเรา ในกรณีของน้ำนะคะ คนนี้แอบอ้างเป็นน้ำ น้ำก็จะกดคำว่า อ่า ฉัน จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าส่งค่ะ และทีนี้เขาก็จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวมุมบน เขาจะบอกว่าขอบคุณ เราได้รับรายงานของคุณแล้ว ในกรณีนี้นะคะ ก็ให้เรารอเนาะ ถ้าหากว่าเขาจะตัดสินใจอะไรยังไง เขาจะส่งการแจ้งเตือนมาให้เราผ่านกล่องข้อความการสนับสนุน ทีนี้ให้เรากดคำว่าถัดไป และให้เรากดคำว่าเรียบร้อย ต่อมานะคะสำหรับกรณีที่มีบุคคลอื่นแอบอ้างเป็นเพื่อนในเฟซของเรา ก็ให้เราทำคล้ายๆกันค่ะ เข้ามาที่เฟซ แล้วก็ไปค้นหาเฟซคนนั้นๆที่เราต้องการจะรายงานโปรไฟล์ จากนั้นกดแตะไปที่จุดวงกลมสามจุด และเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ก็ให้เรากดเลือกไปที่รายงานโปรไฟล์ และกดไปที่การแอบอ้างว่าเป็นบุคคลอื่น จากนั้นกดเลือกไปที่คำว่าเพื่อน และให้เรากดแตะไปที่ค้นหาค่ะ พิมพ์ชื่อเพื่อนคนนั้นที่ถูกแอบอ้าง ของน้ำก็จะเป็นเฟซของน้ำเองเนาะ จากนั้นกดแตะไปที่เพื่อนคนนั้นค่ะ ที่ถูก ที่ถูกเฟซคนนี้แอบอ้าง ทีนี้พอเราได้รายชื่อแล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไป และกดคำว่าส่ง จากนั้นก็รอเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่า Facebook เขาตัดสินอะไรยังไง เขาจะส่งการแจ้งเตือนผ่านกล่องข้อความการสนับสนุน ทีนี้ให้เรากดถัดไปเหมือนเดิมค่ะ และก็กดเรียบร้อย จากนั้นกดย้อนกลับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ ทีนี้หลายคนจะสงสัยนะคะว่ากล่องข้อความสนับสนุนอยู่ตรงไหน กล่องข้อความสนับสนุนนะคะ ก็ให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ และให้เราเลื่อนขึ้น จากนั้นมาที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน และไปที่กล่องข้อความการสนับสนุน นี่ค่ะ และกดแตะไปที่การแจ้งเตือนของคุณ หรือไม่ก็กดแตะไปที่รายงานเกี่ยวกับคนอื่นๆ เห็นไหมคะ ถ้าหากว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงนะคะ เขาจะมีการแจ้งเตือนอยู่บริเวณนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ